ยูเนสโกประกาศให้ผ้าบาติกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปี 2009 ส่งผลให้อุตสาหกรรมผ้าบาติกของอินโดนีเซียถือกำเนิดใหม่อีกครั้งและถูกพัฒนาต่อยอดจนปัจจุบันนี้ผ้าบาติกไม่ได้เป็นเพียงเสื้อผ้าสำหรับผู้สูงอายุอีกต่อไปแต่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นที่ทันสมัยสำหรับทุกเพศทุกวัยในอินโดนีเซียโดยหนึ่งในแบรนด์เสื้อผ้าของผู้ประกอบการชาวอินโดนีเซียที่นำมรดกท้องถิ่นและทรงคุณค่าอย่างบาติกมาผสมผสานกับผ้ายีนอย่างลงตัวก็คือ Lazuli Sarae แบรนด์ Lazuli Sarae เกิดขึ้นจากฝีมือการสร้างสรรค์ของซาราตาและอีวานสองบัณฑิตสถาบันเทคโนโลยีบันดุงที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ในการหยิบไอเดียจากผลงานที่ร่วมกันส่งเข้าประกวดมาสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นในปี 2010 โดยประยุกต์ใช้เทคนิคการเขียนลายด้วยขี้ผึ้งแบบผ้าบาติกบนผ้ายีนนับเป็นความแปลกใหม่ที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนส่งผลให้ภายในระยะเวลา 1 ปีตลาดของ Lazuli Sarae เติบโตจากร้านค้าออนไลน์ขยายสู่การเปิดหน้าร้านจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในกรุงจาการ์ตาและกลายเป็นผู้นำเทรนด์ในธุรกิจนี้
สวัสดีครับ Hello, my name is Ivan.
And my name is Rata.
We are from Lazuli Sarae. Lazuli Sarae is Indonesian fashion brand. So we are applying Indonesian technique of batik on materials of denim.
Our collection is ranged from dress for ladies and t-shirts and shirt and pants for men.
โดยกลุ่มลูกค้าหลักคือคนหนุ่มสาวอายุตั้งแต่ 25-40 ปี สินค้ามีทั้งผ้าพันคอ เสื้อเชิ้ต เดรส กางเกง กระโปรง และยังมีมุสลิมคอลเลกชันด้วย เพราะในอินโดนีเซียประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม แต่ยังคงคอนเซปต์ความเป็นบาติกบนผ้ายีนที่คงคุณค่าวัฒนธรรมท้องถิ่น ผสานจิตวิญญาณที่ทันสมัย ตามหลักปรัชญาของแบรนด์ ทั้งนี้เสื้อผ้าของ Lazuli Sarae มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 245,000 รูเปีย หรือประมาณ 800 บาท ไปจนถึง 749,000 รูเปีย หรือประมาณ 2,500 บาท ซึ่งนับเป็นราคาระดับกลาง คนทั่วไปสามารถซื้อได้ นอกจากนี้ ซาราต้าและอีวาน ยังได้แตกแบรนด์ใหม่ชื่อ Beyond the Blind Sarae โดยวางตำแหน่งให้เป็นซับแบรนด์ เจาะกลุ่มตลาดระดับกลางถึงล่างด้วยการตั้งราคาเฉลี่ย 200,000 ถึง 300,000 รูเปียเท่านั้น
Of course, we see that as a challenge
สำหรับเป้า หมายในระยะต่อไป ที่ซาราต้าและอีวานวางไว้
and also as an opportunity. Yeah, as a challenge that, as you said, that
ก็คือการพัฒนา สินค้าใหม่ๆภายใต้แบรนด์ Lazuli Sarae ก่อนนำพาไปบุกตลาดต่างประเทศ
it will be many competitors, not only in Indonesia,
ซึ่งล่าสุด พวกเขาได้เริ่มโครงการนำร่องไปแล้ว
but also in other countries, for example.
ด้วยการส่งออกสินค้าไปวางขายอย่างร้านค้าท้องถิ่นในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เป็นกลยุทธ์ความร่วมมือกับพันธมิตรธุรกิจ ที่หวังปูทางให้แบรนด์แฟชั่นขนาดเล็กแบบ SME ของอินโดนีเซีย สามารถแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ต่างชาติ ได้บนเวทีโลกในอนาคต
Yeah, you can check our collection online on lazulisarae.com. We have also Instagram, Twitter, and Facebook page. You can check it out online, order our product from there. Or when you come to visit Indonesia, you can come to our consignment store in here, Sarinah, Alun-Alun Indonesia, Pejaten Village, and also Pendopo Living World Alam Sutera. ขอบคุณครับ.